กักเก็บพลังงานนำไปใช้งานได้หลายรูปแบบ เช่นระบบกักเก็บพลังงานสำหรับกลุ่มธุรกิจเชิงพาณิชย์และอุตสาหกรรม และธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ รวมทั้งผลิตภัณฑ์แบตเตอรี่เคลื่อนที่ การให้บริการสลับแบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าแบบไม่ต้องรอชาร์จ ช่วยประหยัดน้ำมันและลดมลพิษ ใช้เวลาสลับแบตเตอรี่เก่ากับใหม่ไม่ถึง 3 นาทีนอกจากนี้ยังมีแบตเตอรี่กักเก็บพลังงานสำหรับจักรยานยนต์ไฟฟ้ารูปทรงกระบอกขนาด 2170 น้ำหนักเหมาะสม สามารถเปลี่ยนได้ทันทีไม่ต้องรอชาร์จ และที่ชาร์จรถยนต์ไฟฟ้าที่จ่ายไฟผ่านหัวจ่ายแบบ Type 2 รองรับกำลังไฟฟ้า 7-22 กิโลวัตต์ โดย EV Charger มี 2 รุ่นคือรุ่น Eco เป็นรุ่นพื้นฐานติดตั้งใช้งานที่พักอาศัย ใช้งานง่ายและปลอดภัย และรุ่น Smart ที่สั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน เหมาะสำหรับการให้บริการที่ชาร์จสาธารณะ เวลา 17:12 น.เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตซึ่งสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาร่วมกับบริษัทปตท.จำกัดมหาชน ส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษา และวิจัยทางการเกษตรทุกมิติ มีแหล่งเรียนรู้โรงเรือนอัจฉริยะ ให้ความรู้แก่นักเรียนและเกษตรกร มีหน่วยงานภาครัฐและเอกชนเข้ามาถ่ายทอดความรู้การเกษตร และกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนฝึกทักษะอาชีพ อาทิ การแปรรูปเห็ด การทำไข่มุกจากน้ำสมุนไพร และการทำข้าวต้มผัด โอกาสนี้ทรงฟังสรุปจากหน่วยงานต่างๆที่สนับสนุนกิจกรรมหลักสูตรสาขาวิชาเกษตรนวัตสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา อาทิกรมวิชาการเกษตรเข้ามาจัดสรรแปลงไม้ผลเศรษฐกิจ อาทิมังคุด มะม่วงพระราชทานพันน้ำดอกไม้สีทอง มะม่วงอกร่องทอง และแปลงกาแฟ รวม 35 ไร่เจริญเติบโตดี ส่วนของพืชกาแฟได้นำผลผลิตกาแฟโรบัสต้าไปแปรรูป 2 แบบ คือแบบแห้งและแบบเปียก การแปรรูปแบบแห้งมีคุณภาพอยู่ในระดับดี ส่วนแบบเปียกคุณภาพอยู่ในระดับดีมาก การจัดการเรียนการสอนสาขาเกษตรนวัตโรงเรียนจิตรลดาวิชาชีพ มีนักเรียนนักศึกษาระดับปวช และปวส 50 คน ที่ไปฝึกอาชีพกับหน่วยงานต่างๆเป็นเวลา 1 ปีการศึกษา นอกจากนี้ได้พัฒนาพื้นที่ฝึกปฏิบัติการปลูกพืชกลางแจ้ง แบบบูรณาการรายวิชา กรมวิชาการเกษตรถ่ายทอดความรู้อาทิการทดลองปลูกผักในโรงเรือนอัจฉริยะ 14 โรงเรือน มีเกษตรกรเข้าร่วมด้วย สามารถปลูกผักในโรงเรือนได้ตลอดทั้งปี มีรายได้เพิ่มขึ้น33%และขยายผลสู่เกษตรกรสมาชิกกลุ่มแปลงใหญ่ ตำบลป่ายุบใน และกลุ่มวิสาหกิจชุมชน ผักปลอดภัยบ้านคลองหวายโสมศูนย์ได้ทดลองปลูกผักที่มีมูลค่าและเป็นที่นิยมของตลาด อาทิมะเดื่อฝรั่ง บัตเตอร์นัท และอะโวคาโด ทดลองปลูกเห็ดเยื่อไผ่ในโรงเรือน ซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีราคาสูง มีสารต้านอนุมูลอิสระ นำไปอบแห้งจำหน่ายกิโลกรัมละ 5,000 บาท แปรรูปเป็นสบู่ เซรั่มบำรุงผิว ช่วยให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น มีระบบเกษตรอัจฉริยะหรือเครื่องวิเคราะห์ธาตุอาหารในดิน สามารถบำรุงดินให้พืชเจริญเติบโตอย่างเหมาะสม นอกจากนี้มีปราชญ์ชาวบ้านมาถ่ายทอดความรู้การปลูกกาแฟสายพันธุ์โรบัสต้าให้กับนักเรียนและชาวบ้าน เมล็ดกาแฟสดแปรรูปเจ้าแรกและเจ้าเดียวของอำเภอวังจันทร์จำหน่ายภายใต้แบรนด์คิน ช่วยส่งเสริมให้ปลูกกาแฟมีตลาดรับซื้อ สร้างรายได้อย่างต่อเนื่อง ทั้งนี้กรมชลประทานได้ก่อสร้างระบบท่อส่งน้ำเชื่อมต่อกับระบบผันน้ำประแสคลองใหญ่ เพื่อส่งน้ำให้แก่ศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตประมาณ 300,000 ลูกบาศก์เมตรต่อปี ต่อมาเสด็จพระราชดำเนินไปอาคารรัตนเกษตรทรงฟังสรุปการจัดกิจกรรมค่ายส่งเสริมเกษตรนวัตด้านการใช้โดรนเพื่อการเกษตรจากบริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดซึ่งร่วมกับภาคเอกชนจัดอบรมหลักสูตรอากาศยานไร้คนขับขั้นก้าวหน้าประเภทใช้งานเพื่อการเกษตรให้ครูนักเรียนและนักศึกษาของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาจำนวน 3 รุ่นเพื่อให้มีความรู้และทักษะการบินโดรนเพื่อการเกษตรและเป็นประโยชน์กับเกษตรรุ่นใหม่สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลและคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก โอกาสนี้บริษัทอีซี่จำกัดน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมถวายโดรนเพื่อการเกษตรเพื่อใช้ฝึกอบรมแก่สถาบันเทคโนโลยีจิตรลดา สำหรับศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัตเป็นแหล่งส่งเสริมและพัฒนาศักยภาพด้านการศึกษาและวิจัยทางการเกษตรให้กับนักเรียนและนักศึกษาของสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาตลอดจนเกษตรกรทั่วไปผ่านโรงเรือนต้นแบบหรือฟาร์มอัจฉริยะในพื้นที่วังจันทร์วัลเล่จังหวัดระยองนำเทคโนโลยีสารสนเทศเทคโนโลยีชีวภาพและเทคโนโลยีทางการเกษตรสมัยใหม่มาบูรณาการให้เข้ากับเกษตรแบบดั้งเดิมซึ่งปี 2566 บริษัทวิทยุการบินแห่งประเทศไทยจำกัดสนับสนุนงบประมาณปรับปรุงภูมิทัศน์รอบสระน้ำของศูนย์และบริษัทปตท.จำกัดมหาชนสนับสนุนองค์ความรู้ด้านการฟื้นฟูระบบนิเวศเกษตรกรรมและสิ่งแวดล้อมตามแผนความร่วมมือสร้างพื้นที่สีเขียว ในการนี้มีพระราชดำรัสแก่คณะผู้บริหารสถาบันเทคโนโลยีจิตรลดาและหน่วยงานที่ให้การสนับสนุนด้านต่างๆของศูนย์เรียนรู้เกษตรนวัต
แต่ที่ได้ฟังในรายงานก็รู้สึกว่าทั้ง คุณครูและนักเรียนก็เอาใจใส่ในเรื่องของการ ศึกษา และก็ศึกษาสิ่งใหม่ๆด้วยการ เรียน ทั้งภาคทฤษฎีและการปฏิบัติ ใน งานเกษตรและงานที่เกี่ยวข้องกับการเกษตร ที่มี หน่วยงานต่างๆทั้งหน่วยงานราชการหน่วยงาน เอกชนและผู้มีความรู้ทั่วๆไปมาช่วยสอนช่วย ถ่ายทอดให้ ความรู้และ นักเรียนก็ดูจะสนใจศึกษาสังเกต และมีแนวทางว่าจะนำความรู้เหล่านั้นไป ทำอะไรที่จะเป็นประโยชน์ต่อตนเองและครอบครัว
วันนี้เวลา 15:48 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีกรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีเสด็จแทนพระองค์ไปในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลถวายผ้าพระกฐินณวัดราชาธิวาสวิหาร ทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระพุทธปฏิมาพระประธานพระอุโบสถแล้วทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรางคารสมเด็จพระศรีพัชรินทราบรมราชินีนาถทรงกราบทรงหยิบผ้าห่มสำหรับพระประธานที่วางอยู่บนผ้าไตรพระราชทานเจ้าพนักงานภูษามาลา ทรงหยิบผ้าไตรที่ผ่านแว่นฟ้านั้นพาดระหว่างพระกรแล้วประนมพระหัตถ์ผิมพระพักสู่พระประธานส่งว่านะโมตัสสะจบสามหนแล้วผิมพระพักสู่ที่ชุมนุมสงฆ์กล่าวคำถวายผ้าพระกฐิน จากนั้นทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระสัมพุทธวัฒโนภาส ทรงจุดธูปเทียนเครื่องทองน้อยถวายราชสักการะพระราชสรีรังคารสมเด็จพระศรีสวรินทิราบรมราชเทวีพระพันวษาอัยยิกาเจ้า วัดราชาธิวาสวิหารเป็นพระอารามหลวงชั้นโทชนิดราชวรวิหารสันนิษฐานว่ามีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาเดิมชื่อวัดสมราย ต่อมาสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นสมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาสุรสิงหนาถทรงบูรณปฏิสังขรณ์และสถาปนาขึ้นเป็นพระอารามสำคัญและได้รับพระราชทานนามใหม่จากรัชกาลที่ 4 ว่าวัดราชาธิวาสมีความหมายว่าวัดอันเป็นที่ประทับของพระราชา ส่งให้บูรณะออกแบบสร้างใหม่โดยให้รักษาผนังเดิมด้านหลังไว้ ส่วนจิตรกรรมฝาผนังเป็นภาพสีปูนเปียกเรื่องพระเวสสันดรชาดก วันนี้เวลา 16:10 น.สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้รองศาสตราจารย์วัชรินทร์กาสลักอธิการบดีมหาวิทยาลัยบูรพานำคณะผู้บริหารของมหาวิทยาลัยเฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาทัศนศิลป์ศิลปะการออกแบบและการจัดการวัฒนธรรมพร้อมครุยวิทยาฐานะ รองศาสตราจารย์ณัฐพงษ์จิตนิรัตน์อธิการบดีมหาวิทยาลัยทักษิณนำกรรมการสภามหาวิทยาลัยและคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยเฝ้าถวายปริญญาปรัชญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์สาขาวิชาศิลปะการออกแบบประจำปีการศึกษา 2564
พระพุทธเจ้าพร้อมคณะเข้าเฝ้า ทูลเกล้า มีความสำนึกในพระกรุณา ศักดิ์ สาขาวิชา
วันนี้เวลา 14 นาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเรือเอกพงเทพหนูเทพองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับคณะกรรมการบริหารสมาคมกีฬาจักรยานแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ณศาลาสหไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวัง โอกาสนี้องคมนตรีมอบโล่ที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขันและผู้แทนจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพร่วมจัดการแข่งขันจักรยานเสือภูเขาประจำปี 2565 ถึง 2566 มอบถ้วยรางวัลพระราชทานแก่นักกีฬาจักรยานเสือภูเขาที่ชนะเลิศการแข่งขันประจำปี 2565 ถึง 2566 ประกอบด้วยนักกีฬาจักรยานเสือภูเขาประเภทดาวฮิลประเภท cross country รุ่นแข่งขันและประเภท cross country รุ่นท่องเที่ยว วันนี้เวลา 14:30 น.ที่อาคารชุมพรเขตอุดมศักดิ์หอประชุมกองทัพเรือพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระบรมราชูปถัมภกสภากาชาดไทยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ในพิธีถวายพัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่2สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่บริจาคโลหิตครบ 75 ครั้งชั้นที่ 3สำหรับพระภิกษุสงฆ์ที่บริจาคโลหิตครบ 50 ครั้งและมอบเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2แก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 75 ครั้งชั้นที่ 3แก่ผู้บริจาคโลหิตครบ 50 ครั้งรวมถึงผู้ได้รับการช่วยเหลือกิจกรรมของสภากาชาดไทยในด้านต่างๆด้วยกำลังกายกำลังปัญญาอย่างต่อเนื่องประจำปี 2559 ถึง 2565 เป็นวันแรกรวมทั้งสิ้น 1,515 ราย แบ่งเป็นพระภิกษุสงฆ์เข้ารับพัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 จำนวน 19 รูป พัดกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 3 จำนวน 35 รูป ผู้เข้ารับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 2 จำนวน 423 ราย และผู้เข้ารับเหรียญกาชาดสมนาคุณชั้นที่ 3 จำนวน 1,038 ราย จบข่าว